วันนี้ก็เข้ามา shopping ที่ Botanic Martigues นะคะ จะมาซื้อ ของไปจัดตกแต่งตู้ปลาค่ะ แต่ว่าเราไม่เลี้ยงปลา จะมีแค่ตู้กระจกแล้วก็ตกแต่งด้วย อุปกรณ์ที่ใส่ในตู้กระจก ให้มันสวยงามประดับบ้านไว้นะคะ เปิดไฟเรืองแสงด้วย ก็วันนี้เข้ามา Botanic ก็เลยเข้ามาถ่าย พืชพันธุ์ ดอกไม้ แล้วก็ใบไม้ต้นไม้ สวยๆด้วยเลยละกันนะคะ อันนี้ 19 ยูโร ค่าเงินยูโรตอนนี้ 1 ยูโรต่อกับ 40 บาทเนาะ ต้นกล้วย ที่นี่ก็จะมีทั้งต้นไม้ดอกไม้สวยๆ อันนี้ 3 ยูโรหรือ 4 ยูโรนะคะ ต่อกระถางนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก กระถางสวยๆ จัดตกแต่งบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว แคคตัสนะคะ น่ารักน่ารัก 2 ยูโรนะคะ เงินก็1 ยูโร 40 บาท 2 ยูโรก็ 80 บาทนะคะ น่ารักน่ารัก ดูราคาผ่านๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นต้น พริก Exclusive ครับ ต้นไม่รู้ลูกอะไรนะคะ แต่ราคาอยู่ที่ 9.99 ต้นนี้ก็สวยดีนะคะ เลสคาเนโคส ดูชาแดง ราคา เท่าไหร่ก็ต้องส่อง ส่องตรงไหน ปิ้ว หาไม่เจอ ราคาอยู่ที่ประมาณ ขอส่องก่อนนะคะ 45 ยูโร 4 5 20 2,000 กว่าบาทนะคะ 2,000 กว่าบาท มีน้องแมว กุ๊กกูแมวน้อย ทำอะไรอยู่นะเรา ถ่ายแมวด้วยซะเลยนะคะ นี่ดอกสวยๆ โอ้195 ยูโร 8,000 บาท 8,000 บาท สนใจก็มาแวะ Botanic นะคะ อันนี้ก็ 20 ยูโร 18.30 มันจะเป็นพวก พืชสวนครัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ หน้าหนาวแล้วก็จะมีน้อยลง กระถางสวยๆแบบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 11 ยูโรนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระถางพลาสติกเอาไปปลูกนะคะ ข้างในก็จะเป็นพวกอุปกรณ์พวกปุ๋ย แล้วก็พวก chemical นะคะ พวกน้ำยาฆ่าหอยทาก แล้วก็ เสียมพลั่ว จอบอะไรอยู่ด้านในนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นอันนี้ด้านในพวกเป็นกระถางดอกไม้ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ส้มพืชผัก พืชผักอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เมล็ดพันธุ์ นะคะ แล้วก็ ด้านนอกจะเป็นพวก ต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นต้นส้มต้น มะม่วงต้นอะไรอะปาล์มต้นไม้ใหญ่อะที่ปลูกนอกบ้าน นอกสวน <coughs> เสียงหายนะคะ อันนี้ 6.99 นะคะเพื่อนๆ แวะเข้ามาดูนิดนึง เดี๋ยวไปดู อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดดอกไม้นะเมล็ด พันธุ์พืช พันธุ์เมล็ดดอกไม้อะเอาไปปลูก อันนี้จะเป็นพวกผักสลัดนะคะ ผักสลัด อันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 0.40 ยูโรก็ไม่ถึง 1 ยูโรก็ประมาณต่ำกว่า 40 บาทนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวมันก็จะมี พวกพืชสวนครัว เอามาตั้ง ขายน้อย เพราะว่าหน้าหนาวมันก็จะไม่ค่อยงดงาม ธรรมดาจะเต็มสวนนะคะ ก็จะมีพวก fraise ก็คือสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้คะน้าหรือเปล่า โชเฟอร์นะคะ ราคากระถางละ ไหนล่ะ ประมาณ 4 ยูโร 4 ยูโรนี่คือสลัด อันนี้ 5.79 6 ยูโร 6 4 24 40 บาท อันนี้เป็น fraise นะคะแอนก็ซื้อไปปลูกจนกระถางเต็มเลยค่ะ เขาขายอยู่ 2.10 นะคะ ก็คือ 80 บาท ถ้าซื้อไปปลูกก็คุ้มนะ เพราะว่าปลูกหน้าบ้านนี่สวนนี่เต็มเลยค่ะ นั่นก็จะเป็นพวกของประดับ ตกแต่งอย่างเช่นพวก เขาเรียกว่าไงนะ ปูน เขาเรียกว่าปูนปั้นเหรอ องค์พระองค์ รูปปั้นนะคะรูปปั้น ออกด้านนอก อันนี้ด้านประกอบไม้ กระถางต่างๆ ออกด้านนอกก็จะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ จากต้นเล็กก็จะกลายเป็นต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวค่ะ citron นะคะ citron มาเจอน้องแมวอีกแล้วค่ะ อ้าว ไปไหนอะแมวเหมียว อันนี้ก็จะเป็นมะกรูด ว่า มะกรูดปลูกไม่เคยขึ้นเลยหน้ามะกรูดหรือมะนาวเนี่ยอ๋อ citron ดูเป็นมะกรูด <laughs> ด้วยความที่อยากได้มะกรูด มันคล้ายมะนาวมะนาวหรือมะนาวเนาะ แล้วก็จะมองแต่สิ โอห่อง ซาลาบรี ไม่รู้อะไรเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไร อันนี้ citron ค่ะ มะนาว ก็จะมีต้นส้ม อันนี้จะปลูกนอกบ้านก็ ไม่รู้ลูกอะไร อันนี้จะเป็น <laughs> ตามนี้นะคะ ฟรุต ต้นนี้ พูดไปพูดมาไม่ได้ปลูกแล้วไม่รู้ลูกอะไร <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยกินผลไม้ด้วย เป็นคนไทยที่ไม่ค่อยกินผลไม้ ไม่ค่อยรู้จักชื่อผลไม้ อันนี้พรุน พรุนต้นนี้ราคา หายากจริงราคาเนาะ 50 ยูโร 2,000 บาท พรุนเอาไปปลูก แล้วก็จะมี นี่อะไรล่ะ พรุนเหมือนกันหรือเปล่า ซีรีส์นะคะ ซีรีส์ อ่ะ ราคา ลืมดูราคา ไอ้หยา ไหนวะ หาราคา มันอยู่ตรงไหนของมัน ซ่อนจริง หาไม่เจอ พยายามหาราคา ทำไมไม่ใส่ราคา ส่วนสามีก็นนกำลังแบกของ Tu peux acheter quelque chose non? อันนี้ก็จะเป็นพวกลงสวนนะคะ ก็เป็นดอกไม้ ถ้าปลูกมามันก็จะโตขึ้น ด้านนอกก็สามารถซื้อไปปลูกในสวน ถ้าดินดีนะคะ ที่บ้านดินไม่ดี เพราะว่าที่บ้านเป็นพื้นหิน พอลงดินมา ลงไปกี่ชั้น กี่ชั้น ต้นไม้ไม่เคยโต ปลูกส้มมาเนี่ย เข้าปีที่ 7 แล้ว 7 ปี สงสัยจะไม่ได้กินลูกตลอดชาติ ลูกชายโต มีครอบครัวก็คงไม่ได้กินส้มที่ปลูกมา 7 ปี คงจะรุ่นนี้ตลอดไปอะค่ะ นี่จะเป็นสวยๆนะคะ ก็จะเป็นพอเขาเพาะไว้แล้วก็ซื้อไปปลูก ฮะ เจอแมวอีกแล้ว ทำไมมันเจอบ่อยจัง <laughs> ลูกชายบอกว่าอยากเลี้ยงแมว ต้นนี้ที่บ้านก็ซื้อไปแล้ว ไม่โตเหมือนกัน ต้องปฏิรูป <laughs> ลงดินแบบเยอะๆเลยอะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเป็นภูเขาหิน ลงดินเท่าไหร่ปลูกอะไรก็ไม่เคยงาม เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระถางสวยๆ ดอกกุหลาบ อองโทนี่ Le chat là, tu vois? Eh, le chat. Le chat, il est là. Attention นะ นี่ต้นนี้สวย น่าจะต้นที่ปลูกซื้อไปแล้ว ราคา เดี๋ยวดูให้ โอ้ ถูกอยู่ 800 บาท ถูกไหม เห็น le chat ไหมครับ มันไปแอบอยู่ใต้นู่น มันแอบอยู่ เมียว จับกินเลยนี่ เมียว ลูกชายชอบแมว แม่ชอบแกล้งแมว แฟนเขาอยากได้ต้นนี้ Olive Acheté aujourd'hui. อันนี้ 145 euros นะคะ ก็ 100 ยูโรก็ 4,000 4 4 16 5,600 ประมาณ 5,600 เขาอยากได้ไปปลูก ต้นที่บ้านซื้อมาตอนต้นเล็กเป็นกระถางเล็กๆ ปลูกมา 7 ปี นี่ค่ะจากพื้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลงการโต ถ้าซื้อแบบนี้ไปคือจบเลย ก็จะเป็นพวกดินปุ๋ย ต้นนี้ olive 350 euros นะคะ 3 4 12 12,000 12,000 5 4 20 14,000 อันนี้ก็จะเป็นพวกดินราคาก็ 30 ยูโร 14 ยูโร 10 ยูโร แล้วแต่เลือกปุ๋ยดิน 17 ยูโร 8 ยูโร เข้าด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ น้ำยาฆ่าหญ้า ฆ่าคนก็ได้ แล้วก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยง ก็จะมีพวกกระต่ายนกปลานะคะ อันนี้อุปกรณ์ปลา ชูซี่ลูก อุปกรณ์ปลา บ่อปลานะคะ แล้วก็มาที่สัตว์น้อยแสนรัก กำลังจะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ Au revoir, à bientôt. Merci beaucoup à tous.